การประเมินการเตรียมความพร้อมและพัฒนาอย่างเข้มครูผู้ช่วย นายอาทิตย์แขมภูเขียว ตำแหน่งครูผู้ช่วย โรงเรียนเพียงหลวง1บ้านท่าตอน ในทุนกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดี สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเชียงใหม่เขต 3 ข้อมูลส่วนตัว ข้าพเจ้า นายอาทิตย์แขมภูเขียว เกิดเมื่อวันที่ 1 ธันวาคม พุทธศักราช 2524 วุฒิการศึกษา ระดับปริญญาตรี วิชาเอกภาษาอังกฤษธุรกิจ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลรัตนโกสินทร์วิทยาเขตวังไกลกังวล บรรจุเข้ารับราชการเมื่อวันที่ 9 กันยายน พุทธศักราช 2562 ปัจจุบันดำรงตำแหน่งครูผู้ช่วยณโรงเรียนเพียงหลวง1บ้านท่าตอน ในทุนกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดี ภาระหน้าที่งานสอน ครูผู้สอนวิชาภาษาอังกฤษ กิจกรรมพัฒนาผู้เรียน ลดเวลาเรียน เพิ่มเวลารู้ ส่งเสริมคุณธรรมและจริยธรรม แกนอาชีพตัดผมชายระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น งานพิเศษที่ได้รับมอบหมาย 1. หัวหน้าฐานการเรียนรู้แกนอาชีพตัดผมชายศูนย์การเรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียง 2. ครูที่ปรึกษาชุมนุม 3. คณะกรรมการกิจกรรมพัฒนาผู้เรียน ลูกเสือเนตรนารี 4. ครูประจำชั้นระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 ห้อง 2 5. ครูเวรประจำวันจันทร์ และครูเวรพักนอน 6. งานฝ่ายอาคารสถานที่ ด้านที่ 1 การปฏิบัติตน 1.1 วินัยและการรักษาวินัย ปฏิบัติตามกฎข้อบังคับและระเบียบของทางราชการ ปฏิบัติหน้าที่เต็มเวลา แต่งกายถูกต้องเหมาะสม และไม่เคยถูกลงโทษทางวินัย 1.2 คุณธรรมจริยธรรม ปฏิบัติตนเป็นตัวอย่างที่ดีแก่นักเรียน มีคุณธรรมจริยธรรมในการทำงาน การดำรงชีวิต มีจิตสาธารณะ อุทิศเวลาให้กับทางราชการอย่างเต็มที่ อีกทั้งยังเข้าร่วมกิจกรรมที่เกี่ยวข้องกับศาสนา จารีต และประเพณีของท้องถิ่น 1.3 จรรยาบรรณวิชาชีพ ปฏิบัติตนโดยยึดหลักจรรยาบรรณวิชาชีพครู มุ่งมั่นพัฒนาความรู้ความสามารถของผู้เรียน อบรมนักเรียนให้เป็นผู้มีคุณธรรม จริยธรรม และสามารถอยู่ในสังคมได้อย่างเป็นสุข 1.4 การดำรงชีวิตพอเพียง เรียนรู้เป็นต้นแบบและถ่ายทอดให้นักเรียนดำรงชีวิตตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง 1.5 จิตวิญญาณความเป็นครู มีจิตวิญญาณความเป็นครู ขยันหมั่นเพียร มีความมานะอุตสาหะ จัดระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน และร่วมสัมพันธ์ชุมชน 1.6 จิตสำนึกความรับผิดชอบของวิชาชีพครู ตระหนักถึงบทบาทและหน้าที่ของครู ปฏิบัติงานด้วยความจริงใจ มีความรับผิดชอบ และทำหน้าที่อย่างเต็มความสามารถ ด้านที่ 2 การปฏิบัติงาน 2.1 การจัดการเรียนการสอน จัดการเรียนการสอนโดยเน้นผู้เรียนเป็นศูนย์กลาง ใช้หลักการ Active Learning จัดทำสื่อ นวัตกรรมและวิจัยในชั้นเรียน เพื่อพัฒนาการจัดการเรียนการสอน 2.2 การบริหารจัดการชั้นเรียน ดำเนินการพัฒนาชั้นเรียนให้อยู่ในสภาพที่พร้อมสำหรับการจัดการเรียนรู้ และจัดทำเอกสารประจำชั้นเรียนให้เป็นปัจจุบัน 2.3 การพัฒนาตนเอง เข้าร่วม PLC เพื่อพัฒนาตนเอง และพัฒนาการจัดการเรียนการสอน อีกทั้งยังเข้าร่วมการประชุม อบรมสัมมนา เพื่อพัฒนาตนเองอยู่เสมอ 2.4 การทำงานเป็นทีม ทำงานร่วมกับเพื่อนครูด้วยความสามัคคี และทำงานอย่างเต็มความสามารถ 2.5 งานกิจกรรมตามภารกิจบริหารงาน ปฏิบัติงานตามพันธกิจของโรงเรียน และตามที่ผู้บริหารมอบหมาย 2.6 การใช้ภาษาและเทคโนโลยี ส่งเสริมให้นักเรียนใช้ภาษาอังกฤษเพื่อสื่อสารในชีวิตประจำวัน และใช้เทคโนโลยีเพื่อสนับสนุนการพัฒนาการจัดการเรียนการสอนให้มีประสิทธิภาพ
Hi guys, welcome to Kru Madeo Classroom. Easy English tips today. I'm gonna tell you about how to pronounce these two words correctly. ที่ถูกต้องแล้วนะครับ เรามาเริ่มที่ปลาแซลมอนก่อนเนาะ ปลาแซลมอนนะครับ ภาษาอังกฤษถ้าจะออกเสียงให้ถูกต้องพูดว่า salmon, salmon.
Hello, my name is Dao. You can call me Sang. I'm 13 years old. I'm from Thailand. I live in Chiang Mai. My favorite colors are black and white. Now I'm studying at Piang Luang One School.
Hello everyone, my name is Jitkanyanati. You can call me Bang. I'm from Thailand. I live in Chiang Mai. My favorite color is green. Now I'm studying at Piang Luang One School. Bye bye.